มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สามสิบ แรงงานเมียนมาหนีเข้าไทย เจอติดโควิด สิบ รายค่ะ เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยตำรวจเอกจอมเจริญ แจ้งจุน หัวหน้าชุดเฝ้าตรวจที่ สี่หนึ่งศูนย์สอง บ้านหอนดาด อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร พร้อมด้วยกำลังตชด สี่หนึ่งสี่ หน่วยทหารชุดเคลื่อนที่เร็ว ชกร สองห้า กองกำลังเทพสตรี ร่วมวางแผนและกระจายกำลังออกลาดตระเวนและเฝ้าสังเกตตามจุดต่างๆนะคะ เพื่อทำการสกัดจับขบวนการลักลอบขนแรงงานชาวเมียนมาค่ะ หลังรับแจ้งจากสายข่าวนะคะว่ามีการลักลอบขนแรงงานเข้ามาในพื้นที่เขตหมู่ที่สิบ บ้านสันตินิมิตร ตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร แถวบริเวณฐานตชด สี่หนึ่งศูนย์สอง หินดาด ซึ่งเป็นฐานเก่าที่ปล่อยร้างเอาไว้ค่ะ กระทั่งเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีมีรถต้องสงสัยเป็นรถยนต์กระบะ ยี่ห้อมิตซูบิชิไททัน ตอนครึ่งสีฟ้าขับขึ้นมาตามเส้นทางสายสันตินิมิตรหินดาด ชุดเฝ้าสังเกตการได้วิทยุรายงานต่อกันนะคะ จนรถคันดังกล่าวมาจอดริมถนนก่อนถึงฐานตชด สี่หนึ่งศูนย์สอง ฐานเก่า พบมีชายคาดว่าเป็นคนไทยหนึ่งคนเป็นคนขับรถ ลงมาจากรถ ต่อมามีกลุ่มคนเดินออกมาจากชายป่าและทยอยขึ้นไปนั่งบริเวณในตัวเก๋งรถ แล้วก็บริเวณกระบะนะคะ เจ้าหน้าที่จึงออกมาจากที่ซุ่มริมถนนทำให้คนขับ ซึ่งไหวตัวทัน วิ่งหลบหนีหายเข้าไปในป่า เจ้าหน้าที่จึงได้วิ่งไล่ตาม แต่ไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้หนีหายไปในความมืดค่ะ ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบแรงงานชาวเมียนมา สามสิบ คน แยกเป็นชาย สิบสาม คน หญิง สิบเอ็ด คนนะคะ และเด็กอายุตั้งแต่ สองถึงสิบสาม ปีจำนวน หก คน สภาพอิดโรย เสื้อผ้ามอมแมม ภายในรถนะคะ เจ้าหน้าที่พบเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนายพงไทย อายุ สี่สิบสี่ ปี ชาวอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ซึ่งชื่อตรงกับเอกสารสำเนาคู่มือประจำรถนะคะ ระบุเป็นผู้ครอบครองรถยนต์คันดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน ก่อนที่จะควบคุมตัวแรงงานทั้งหมดมาสอบสวนผ่านล่ามค่ะ ทราบว่าเดินทางมาจากจังหวัดทวาย ภาคตะนาวศรีประเทศเมียนมา แล้วก็มารวมกันจนครบจำนวนคนที่นายหน้าชาวเมียนมารับออเดอร์ไว้นะคะ ส่งให้สถานประกอบการทางฝั่งประเทศไทย อยู่ณจุดพักคอยใกล้ฐานทหารเมียนมายัวเฮลู หลังจากนั้นนะคะ ชาวเมียนมาหนึ่งคน พาเดินนำทางลัดเลาะตามเส้นทางธรรมชาติ หลบฐานตชด สี่หนึ่งศูนย์สอง หินดาดฐานใหม่ใช้เวลา แปด ชั่วโมง เมื่อมาถึงจุดนัดหมายนะคะ ชาวเมียนมาจึงเดินเท้ากลับปล่อยให้แรงงานรอนายหน้าฝั่งเอารถยนต์มารับค่ะ ซึ่งทุกคนต้องเสียค่านายหน้าหัวละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนเด็กเล็ก หก คนเสียค่านายหน้าคนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท โดยแต่ละคนจะถูกกระจายไปส่งตามจังหวัดต่างๆ ตามที่นายหน้ารับงานมาค่ะ เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแรงงานได้ สามสิบ คนนะคะ มายังกองร้อยตชดสี่หนึ่งสี่ท่าแซะมาควบคุมตัวไว้ก่อน และมีการป้องกันการแพร่กระจายของโควิดด้วยการตรวจ เอ ที เค ปรากฏนะคะ พบว่าติดโควิด สิบเก้า จำนวน สิบ ราย เจ้าหน้าที่จึงได้คัดแยกส่งโรงพยาบาลสนามเพื่อทำการรักษาตัว ส่วนอีก ยี่สิบ คนทำการกักตัวจำนวน สิบ วันเพื่อสังเกตอาการและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าหน้าที่รวบ สามสิบ แรงงานเมียนมาเข้าไทย และตรวจพบติดโควิด สิบ รายนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ